สวัสดีครับเพื่อนๆ วันที่ สิบ กันยายน หกเจ็ด อกุศลกรรมบถสิบ คือหนทางสู่ ทุกขติ วิบากนรก ก็ได้แก่สัตว์นรก สัตว์เดรัจฉาน เปรต ได้แก่อะไรบ้าง กายกรรมก็มีหนึ่ง ฆ่าสัตว์ สอง ประพฤติผิดในกาม สาม ลักทรัพย์ วจีกรรม ได้แก่หนึ่ง กล่าวคำหยาบ สอง ลามก สาม เพ้อเจ้อส่อเสียด สี่ กล่าวร้าย ดูหมิ่นใส่ความ หรือโกหก มโนกรรมก็ได้แก่ หนึ่ง ริษยา ไม่อยากให้คนอื่นได้ดีกว่าตนเอง สอง โลภมาก ประสงค์ในทรัพย์ ของผู้อื่น โดยมิชอบ สาม เบียดเบียน ต้องการให้เขา แตกแยกกัน หรือ มีความเห็นผิดๆที่ผิดทำนองของธรรม สิ่งนี้ คืออกุศล กรรมบถสิบ ซึ่งที่ตรงข้ามกับกุศลกรรมบถสิบก็คือกุศล ซึ่งในหนึ่งวัน เราก็ชั่งเรื่อง อกุศลกับเรื่องกุศล ได้ตั้งแต่เช้าตื่นนอนมา จนกระทั่ง เข้านอน ว่าความคิดหรือ วิญญาณเราไปรับรู้หรืออารมณ์ เราไปตั้งอยู่ในหรือไปคิดไปรับรู้อยู่ในเรื่อง อกุศล หรือกุศล อย่างใด มากกว่ากัน ปุถุชนทั่วๆไป เมื่อชั่งน้ำหนักแล้ว อกุศล จะมีน้ำหนักมากกว่า นั่นแหละท่านสามารถพิจารณาตัวท่านเองได้เลย นั่นคือหนทาง สู่ทุคติวิบากนรก เมื่อชีวิตสิ้นกายพังความตาย มาถึง วิธีที่หลีกหลีกเลี่ยง ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือ วิธีปฏิบัติ ให้ออกจากสังสารวัฏหรือมรรคแปดหรือมรรคที่มีองค์แปด ก็มีอยู่แปดข้อ หนึ่ง ความเห็นชอบ สอง ความคิดชอบ สาม คำพูดชอบ สี่ ทำชอบ ห้า อาชีพชอบ หก ความเพียรชอบ เจ็ด สติชอบ แปด สมาธิ ชอบ แปดวิธีที่ปฏิบัติ ให้ออกจากสังสารวัฏนี่คือประตูปิด ทุคติวิบากนรก ร้อยเปอร์เซ็นต์